ของศิษย์ผู้ใหญ่ศักดิ์ครับนี่การันตีความมันโดยผู้ใหญ่ธวัชชัยนนทพันธ์ยกสุดท้ายครับ
นะครับ รู้ผลยกนี้แหละ ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนครับ <laughs> ยกที่ 5แรงยังดีครับ อยู่ที่แรงเชียร์แล้วครับตอนนี้ เริ่มสไว้เริ่มถอย นะครับขวานทองเดินบี้เข้าไปแล้วบี้เข้าไปตีซ้าย เพชรสวัยก็โต้ ถอยฉากออกไปเรื่อย เล่น ฝีมือแล้วตอนนี้เล่นฝีมือแล้วนะครับ ขวานทองไม่ยอมครับใช้หมัดให้เป็นประโยชน์ใช้หมัดให้เป็นประโยชน์ ดูที่ว่าหมัดจะสั่งได้หรือเปล่าหมัดจะสั่งได้หรือเปล่า สั่งได้หรือเปล่าครับยิ่งสั่งยิ่งเจ็บครับยิ่งสั่งยิ่งเจ็บ เพชรสวัยก็อัดมาสองดอกเต็มๆยังไม่ลดละความพยายามครับ เวลาก็เหลืออีกเยอะ ดีขวาขวานทอง หายใจเริ่มไม่ทั่วท้องแล้วตอนนี้ เล่นหมัดนะครับเปลี่ยนเล่นหมัดแล้วสาวแล้ว1 2ว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำแล้วครับว่ายน้ำแล้ว ว่ายเอาแล้วครับ โอ้โห เพชรสวัยดีซ้ายมาติดเลยตรงนี้ ยังไม่ลดละ ยังไม่ลดละนะ ใจเต็มร้อยใจเต็มร้อยครับขวานทองล็อกเอาไว้ เพชรสวัยก็โต้มานะครับไม่ยอมให้ เสียเปล่า ขวานทอง ว่ายน้ำแล้วตอนนี้โอ้โห ดูเอาครับดูเอา หมดยกที่ 5นะขอโทษขอโพยกันนะครับบนผืนผ้าใบ เราก็สู้กันลงมาบนเวทีแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นพี่เป็นน้อง กรรมการ ชูมือให้ ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงเพชรสวัยพิทักษ์วังหินเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครบ5ยก